สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมคิมเจริญยนต์มหาสารคามนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ เดียวแล้วอาจารย์ วันที่28นะครับผม 2567นะครับผม
เออก็ดีใจนะผู้มีวันเกิด
ใกล้สิ หอดมือเลขออกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาถ่ายอัปเดตรีวิวนะครับ รถ6ล้อ NKR 120 แรงนะครับปี 2542 นะครับคันนี้ เป็น120เด้อพี่น้องเด้อ เก็บงานไปหอดใสแล้วนะครับมาเบิ้งนะครับ สร้างอัฟกานิสถานเฮากะกำลัง ไล่เก็บ สีนะครับ สีหัวนี่ บ่เฮ็ดนะครับ สีหัวไม่ทำนะครับส่วนหัวจะเป็นสีเดิมเลยนะครับสีเดิมทั้งหัวนะครับ นี่ คัดนะครับคัดออกก็งามแล้วนะครับคัดออกก็งามแล้ว สำหรับสีหัว สำหรับส่วนภายใน นี่รื้อล้างทำความสะอาดนะครับ เบาะหุ้มให้ไหม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบาะ นะครับ ภายในสวยงามนะครับ อุปกรณ์ภายในนี่ครบนะครับ ประตูนี่ปิดกึบกับกึบกับนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เอามาเบิ่งฟังทางนี้ ฟังทางนี้กะแผงประตูสวยงามนะครับ เบิ่งได้เลยนะครับ เบาะกะหุ้มให้ไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าปัดเลื่อนไม้ยังใส่ได้หมดทุกอย่างนะครับไม่ความเร็วใส่ได้นะครับ เด็กไม่ล่าสุดอยู่ที่148,036 โล360 โลนะครับผม อ้วนทางใน สวยงามนะครับคันนี้ นี่ปิดกึบๆเลย พ่นสีหล่อไหมนะครับพ่นสีหล่อไหม โอ้ หมดลำ เมื่อถังรถอาจารย์ ฮะถังลง <laughs> โอ้ย สีนะครับสีกระซี่ ว่าสีพันในพ่นนะครับ สีเอาไว้เดิมๆหรือต่อไปสีพ่นก็บ่แน่นะครับผม อยากให้พี่น้องมาเบิ่ง สภาพก่อน นะครับให้มันเดิมๆเรื่องพ่นสีบ่ใช่ปัญหาหรอกครับผม เรื่องพ่นสี จัดให้นะครับสีกระบะพ่นไหมนะครับนี่ สีกระบะพ่นนั่น พ่นสีกระบะให้ไหมนะครับ สีเดิมมันบ่งามนะครับ นี่เขากะ ไว้สายสีรถด้วยล่ะ น่าจะเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับรถคันนี้ พร้อมเอาไป ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นรถ ขายของตลาดนัดนะครับเปิดประตูสองฝั่งนะครับเบิ่งภายในถ้าเบิ่งภายในนะครับ พื้นไม้ดีทุกแผ่นนะครับ ยกเว้นในภายในนะครับนั่นจังสร้างนั่นนะครับมันเป็นไม้อัดนะครับ ก็มีชำรุดนะครับตามอายุการใช้งานฝั่งนี้ก็คือกัน นะครับ หอกหลังคา ผ้าใบนะครับ นี่นะครับ พื้นนี่โอ้ รถ มันบ่ถึกน้ำนะครับพื้นนี่มัน เต็มเปี้ยนะครับ ใหม่บ่มีห้างนะครับสำหรับใหม่ แต่หลังคาก็มี แน่นะครับตามอายุการใช้งานของเขา นี่ฝั่งนี้เปิดออกได้นะครับนี่คนที่เปิดออกเอาของลงขายของว่างขายก็ได้นะครับ สำหรับ ด้านฝั่งนี้ หรือว่าพี่น้องอยากได้เป็น รูปแบบใด สั่งจองกันได้นะครับผม อยากให้ดัดแปลงเป็นหลังคาโดยสารหรือว่า บ่เอาหลังคาก็ได้นะครับ มาคุยกันได้นะครับผม สำหรับ สภาพรถนะครับ ตามสภาพมันก็มาแบบนี้นะครับตามสภาพรถไม่ได้ทุกนักทุกหยังเลยนะครับนี่ เบิ่งขัดซี่ได้เลยนะครับนี่ ตรงนี้เพิ่นใส่ขวางไว้นะครับใส่ขวางไว้แล้วที่นี่ ขัดซี่ตรงนั้นมันเป็นคราบขี้ฝุ่นนะครับขี้ฝุ่นหลายน่าจะก็หลายปีแล้วนะครับผมถูแล้วบ่ออกนะครับ แต่มันก็บ่ได้เป็นสนิมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิทำการพ่นให้มัน ดำนะครับให้มันดูดีนะครับ เพื่อพี่น้องมาเบิ่ง สิได้ถือใจนะครับ อันนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไว้ก่อนเลยสำหรับคันซี่ ผมมีผุนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ สำหรับเครื่องยนต์กะถ่ายไปให้เบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิ ยกหัวถ่ายให้เบิ่งอีกแค่รอบนึงก็ได้นะครับผม เครื่องยนต์ฉีดล่างออกก็อยู่ประมาณนี้นะครับแห้งกิ๊บนะครับ แห้งกิ๊บเลยรถเครื่อง พื้นบ่มีผุนะครับ สำหรับพื้น รถคันนี้ ยางหนาเปลี่ยนใหม่หนึ่งคู่นะครับ นี่ สภาพนี่เครื่องแล่นได้เป็นร้อยนะครับ รถคันนี้ผม ขับมาล่องเบิงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหยียบมาเบิงนะครับ เป็นร้อย นะครับ นี่ ส่วนของหมวกนะครับ ปี42ภาษี30มิถุนา67นะครับ30มิถุนา67นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับผม สำหรับรถคันนี้ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ ลำไปลำมาสิหมดแท้ๆแล้วครับผมว่านี่ <laughs> พ่นสีกับว่าเป็นหยังนะครับผมพ่นไหนมันดูดีนะครับ กันสนิมไปน้ำในตัวเลยนะครับ บ่แม่นว่าเพื่อปกปิดหยังนะครับผมถ่ายให้เบิ่งแตะแรกแล้วนะครับรถคันนี้ เอา จังมาเบิ่งมาคุยกันนะครับราคา 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาทสำหรับรถคันนี้ ถือว่า คุ้มกับราคาอยู่นะครับรถมันประมาณ110นะครับตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับเป็น 4.3 นะครับตัวนี้ 4.3 พวงมาลัยก็บ่ถือว่าหนักนะครับแต่มันเป็นพวงมาลัยธรรมดา กับบ่มีแอร์นะครับรถคันนี้บ่มีแอร์ ถ้าเกิดว่าให้ติด power ให้ก็ 15,000 บาทนะครับติด power อาจสิเกินก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับปั๊ม power น่ะใส่ตรงนี้ ก็เปลี่ยนกระปุกนะครับกระปุกตัวนี้น่าจะแพงนะครับ อาจจะ7,000 ถึง 8,000นะครับ บ่คือของฮิโน่ที่ผมเปลี่ยนมานะครับ ราคามันก็สิ สูงกว่าเขาจาก1,000 2,000ประมาณนี้นะครับตัวนี้ แต่ที่มีค่า อัดสายนะครับอัดสายน้ำมันอีกนะครับค่าสร้างอีกนะครับ นี่ จังใดก็ พิจารณาเบิ้งนะครับ เป็นไปได้อยากให้มาเบิ้งรถตัวจริงนะครับผม ว่ามันสีงามคือดังผมเว้านะครับผม สำหรับ NKR นะครับ NKR 120 แรงนะครับ เอา นี่ก็ บ่มีหยังหลายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดหยังก็กดนะครับผม ฝากเบอร์โทรไว้นำกันแล้วกันนะครับ 0983816880 นะครับผม สำหรับคลิปนี้จบคลิปส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ